ต่อไปเรามาบันทึกยอดเงินเดือนยกมากันนะครับ ให้เราดูตามชีตข้อที่ 3 เลยนะครับ ยอดเงินเดือนยกมาของเดือนมกรา มีรายการของนางสาวสุขใจ เก่งมากเพียงคนเดียวนะครับ คือมีเงินเดือน 50,000 บาท ถูกหักประกันสังคม 750 และภาษีหัก ณ ที่จ่าย 3,000 บาทนะครับ เราจะเข้าไปบันทึกที่โปรแกรมกันเลยนะครับ ให้เราเข้าไปที่เมนูหลักนะครับ แล้วก็คลิกไปที่บันทึกเงินเดือนยกมาครับ ต่อไปมันจะขึ้นแก้ไขประวัติเงินเดือนยกมาก่อนใช้ระบบนะครับ ใส่ต่อไปนะครับ จากนั้นเราใส่เดือนปีนะครับ ให้เราใส่ 01/2558 ครับ เมื่อเราใส่เสร็จแล้วให้เราคลิกปุ่มโอเคนะครับ เข้ามาแล้วเรายังไม่มีรายการให้กด F3 เพื่อเพิ่มเลยครับ จากนั้นรหัสพนักงานให้เราใส่ 01 ครับ ส่วนด้านล่างเงินเดือนนะครับ ให้เราใส่ 50,000 บาท โปรแกรมจะดึงจากฐานข้อมูลมาให้อยู่แล้วนะครับ และข้อคำนวณเงินหักประกันสังคมให้แล้วนะครับ ส่วนที่เราต้องใส่ก็คือภาษีหัก ณ ที่จ่ายนะครับ ให้เราใส่ 3,000 บาทนะครับ สำหรับการบันทึกยอดยกมาของนางสาวสุขใจมีเพียงเท่านี้นะครับ เนื่องจากไม่มีเงินเพิ่มอีกอื่นๆ และเงินหักอื่นๆ นอกเหนือจากภาษีและประกันหักประกันสังคมนะครับ จากนั้นให้เรากด F10 เพื่อบันทึกได้เลยนะครับ เมื่อเรากด F10 บันทึกแล้วให้เรากดออกได้เลยนะครับ เมื่อเรากลับมาดูก็จะมีข้อมูลเงินเดือนยกมาของนางสาวสุขใจเก่งมากแล้วนะครับ ให้เรากด Escape เพื่อออกได้เลยนะครับ